สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ พามาชมโกดังเสี่ยคริสนะฮะนี่ เอา ได้กองใหม่เทอร์โบใหม่น่าจะใส่เทอร์โบนะ เจ้ามักไฟร้อย แม่นบ่ คือคลิปนี้จัดใหม่เลย เจ็ม คำคูณมากคันนี้ กุมสุอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ที่จอดไม่พอนะ คันนี้นี่หลายปีครับคำคูณมากเลยคันนี้ น่าจะไปลุยเพาะมาเมื่อกี้ครับรับงานชั่วโมงนะเมื่อกี้ ไปแถวจระเข้มากครับ รถเกี่ยวช่วงนี้นี่จอดนะ รถดำก็จอดแล้วครับ คันนี้นี่ทำ ไฟท้ายอะไรใหม่นะครับแต่งใหม่หมดนี่บังฝุ่น เพิ่งเอาไปทำเมื่อกี้ครับ คันนี้มีเจ้าทองกับ ซีรีส์นะอยู่ตรงนี้ รถเกี่ยวนี่น่าจะไม่เช็คแล้วก็ยังไม่เช็คครับรอลงฤดูกาลก่อน 105X ครับ2คันเลย อันนี้คันเก่านะครับตู้เอคันใหม่นี่ธรรมดานะ ไม่พิเศษ คันนี้ใหม่มากครับ ออกกลางๆฤดูกาลแล้ว คันนี้น่าจะเกือบไม่ต้องเช็คเลยครับรถยังใหม่อยู่เลย แต่คันเก่าต้องเช็คแน่นอนครับ ช่วงล่างยังอยู่ไหมกิ้งเลย พอดีครับวิ่ง2คันนี่งานเร็วมากรายงานเร็ว นี่ครับ คันนี้น่าจะเช็คหลายอย่างนะก่อนลงงาน จวดเลยนะครับปีนี้2คัน ไม่รู้ช่างแคปจะอยู่ไหมครับปีนี้นะ คันนี้ก็เมื่อกี้ก็เปลี่ยนเฟรมเปลี่ยนอะไรใหม่นะ ตัวโรลเลอร์นี้จัดใหม่หมด ยกไปเข้าศูนย์แล้วครับปีเมื่อกี้ เดี๋ยวแค่นี้นะครับ โอ้มาบุกโกดังเสี่ยคริสนี้แค่นี้นะครับ